ดูครับขับรถย้อนสอนครับสน.หลักสอง ย้อนมาจากทางไฟแดงนะครับท่านผู้ชม ดูสิ ย้อนนะครับนะย้อนสอนมาเฉยนะครับนะ มาแล้วครับทุกคน เรียบร้อยนะปลดล็อกเรียบร้อย เออ นี่ เห็นยังไง อ่า โอ้นะครับ ล็อกสองที่ โอ้โหล็อกสองที่ ไอ้ยา โอ้โหนะครับ ดูสิครับ ดูสิครับโอ้โหรถพังเลยนะครับ โอ้ยกันชนนะครับพังเลยเมื่อกี้นี้เป็นยังไงครับนึกว่าปลดล็อกเสร็จแล้วนะครับ โอ้โห คุณตำรวจทำอะไรแบบนี้ครับ อืมโอ้โหนะครับ นี่ หลักสองนะครับ เอ็ม อาร์ ที หลักสองไม่ได้สนหรอกครับนะ เออเป็นรถตัวเองหรือรถอู่รถเช่าอันนี้เราไม่ทราบเนาะ อย่าหาจอดแล้วกันนะครับทุกคนจุดนี้ เออ ดูสิครับเขาล็อกรถเนี่ยมันแก้ไขปัญหาอะไรนะครับอันนี้เราไม่ว่าครับฝากแล้วกันนะครับสำหรับ แท็กซี่นะครับนะแท็กซี่ที่จอดแช่อยู่บริเวณตรงนี้ เออ นี่ครับ จราจรสน.หลักสองครับย้อนสอนมา เออวินัยจราจรเนี่ยท่าน จับแต่ชาวบ้านนะครับแทนที่จะไปยูเทิร์นนู่นนะครับตรงที่ยูเทิร์นตรงทางนู้น เออย้อนสอนไป อย่าลืมครับนะทุกคน นี่ มือล็อกครับมือล็อกล้อ ของสน.หลักสองครับนี่ใต้สถานี เอ็ม อาร์ ที หลักสอง อย่าหาจอดนะครับ ตำรวจก็ ขยันอยู่แล้วนะครับนะเออ จับแต่ชาวบ้านครับแต่ตัวเองย้อนสอนนะครับนะย้อนสอนมาฝั่งนู้นนะเออ อันนี้จะเป็นด้านขาออกนะครับเป็นด้านขาออก อ่ะฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆแท็กซี่นะเออที่ชอบ จอด อ่ะเซลฟี่หน่อยนะครับปฏิบัติหน้าที่เสร็จแล้ว อย่าลืมแล้วกันนะครับทุกคน ขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกกันน็อกอย่าจอดในที่ห้ามจอดเพราะมีป้ายอยู่นะครับอย่าไปด่าเจ้าที่ตำรวจนะครับเดี๋ยวให้ดูป้าย ใช่ไหมเขามีป้ายนะครับอย่าลืม แชร์บอกต่อกันแล้วกันนะครับสำหรับพี่พี่เซ็กซี่ ไปละ